ทฤษฎีการเรียนรู้ ทฤษฎีการเรียนรู้กลุ่มพฤติกรรมนิยม ทฤษฎีการเรียนรู้ของพาลอฟ พาลอฟได้ทำการทดลองโดยการสั่นกระดิ่งก่อนให้อาหารแก่สุนัข โดยทำควบคู่กันหลายครั้ง การสั่นกระดิ่งก็ทำให้สุนัขน้ำลายไหลได้ สรุปได้ว่าพฤติกรรมของสุนัขถูกวางเงื่อนไข หรือเรียกว่าการเรียนรู้แบบวางเงื่อนไขแบบคลาสสิก เรียนรู้ได้สี่กฎดังนี้ หนึ่ง กฎแห่งการลดภาวะ สอง กฎแห่งการฟื้นสภาพตามธรรมชาติ สาม กฎแห่งการถ่ายโยงการเรียนรู้สู่สถานการณ์อื่นๆ สี่ กฎแห่งการจำแนกความต่าง ทฤษฎีการเรียนรู้ของสกินเนอร์ สกินเนอร์ได้นำหนูที่กำลังหิวใส่ลงไปในกล่อง หากหนูแตะโดนที่คานก็จะมีอาหารหล่นมาหนึ่งชิ้น ปรากฏว่าเมื่อหนูลงไปในกล่องมันก็วิ่งวนไปมาทั่วกล่อง จนกระทั่งครั้งหนึ่ง มันบังเอิญวิ่งไปแตะที่คานทำให้มีอาหารหล่นลงมา หนูจึงได้กินอาหาร แสดงว่าหนูเกิดการเรียนรู้โดยมีคานเป็นสิ่งเร้า และอาหารเป็นตัวเสริมแรง ลักษณะการเสริมแรงของสกินเนอร์ หนึ่ง การเสริมแรงทางบวก สอง การเสริมแรงทางลบ เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมในสองลักษณะคือ พฤติกรรมหลีกหนี และพฤติกรรมหลีกเลี่ยง ทฤษฎีการเรียนรู้ของธอร์นไดค์ ธอร์นไดค์ได้นำแมวไปขังไว้ในกรง แล้วนำปลาไปวางล่อไว้นอกกรงให้ห่างพอประมาณ พบว่าแมวพยายามใช้วิธีการต่างๆ จนกระทั่งเท้าของมันไปเหยียบถูกคานไม้โดยบังเอิญ ทำให้ประตูเปิดออก ทฤษฎีของธอร์นไดค์ หนึ่ง กฎแห่งความพร้อมทั้งทางร่างกายและจิตใจ สอง กฎแห่งการฝึกหัด การกระทำปอยๆ ทำให้เกิดความรู้ กฎแห่งการใช้ กฎแห่งการไม่ใช้ สาม กฎแห่งผลที่พึงพอใจ ทฤษฎีการเรียนรู้กลุ่มปัญญานิยม ทฤษฎีพัฒนาการทางสติปัญญาของเพียเจ แบ่งพัฒนาการทางสติปัญญาและความคิดออกเป็นสี่ช่วงวัย หนึ่ง ขั้นรับรู้ด้วยประสาทสัมผัสและการเคลื่อนไหว เป็นขั้นพื้นฐานเพื่อพัฒนาการคิดและภาษา สอง ขั้นเริ่มคิดด้วยญาณ เป็นขั้นที่เริ่มเดาความสัมพันธ์ของสิ่งที่รับรู้ เริ่มมีพฤติกรรมเลียนแบบผู้ใหญ่ สาม ขั้นการคิดเป็นรูปธรรม เป็นขั้นที่มีความคิดพัฒนาการอย่างรวดเร็ว สี่ ขั้นการคิดแบบนามธรรม เป็นขั้นสุดท้ายของพัฒนาการด้านการคิด โดยอาศัยตรรกวิทยา ทฤษฎีพัฒนาการทางสติปัญญาของบรูเนอร์ แบ่งออกเป็นสามขั้นตอน หนึ่ง ขั้นการเรียนรู้จากการกระทำ แสดงให้เห็นสติปัญญาจากการกระทำ สอง ขั้นการเรียนรู้จากการคิด การใช้ประสาทสัมผัสต่างๆ สาม ขั้นการเรียนรู้สัญลักษณ์และนามธรรม คิดหาเหตุผลเพื่อเข้าใจนามธรรมได้ ทฤษฎีพัฒนาการทางสติปัญญาของออซูเบล ออซูเบลให้ความสำคัญกับการเรียนรู้คือ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ด้วยวิธีการรับข้อมูลหรือวิธีการค้นพบควรเป็นสิ่งที่มีความหมายต่อผู้เรียน ซึ่งมีปัจจัยสามประการได้แก่ หนึ่ง เนื้อหาสาระที่เรียนเป็นสิ่งที่มีความหมายต่อผู้เรียน หรือเป็นสิ่งที่คล้ายคลึงกับสิ่งที่เคยเรียนรู้มาก่อน สอง ผู้เรียนมีประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เรียน หรือไม่ก็ต้องเชื่อมโยงสิ่งที่เรียนกับความรู้ หรือประสบการณ์เดิมที่คล้ายคลึงกัน สาม ความตั้งใจของผู้เรียน ในการเชื่อมโยงสิ่งที่เรียนกับความรู้และประสบการณ์เดิมของตนเอง ทฤษฎีการจัดการเรียนรู้ร่วมสมัย ทฤษฎีพหุปัญญาของการ์ดเนอร์ แบ่งไว้เก้าด้าน หนึ่ง ด้านภาษา สอง ด้านตรรกศาสตร์และคณิตศาสตร์ สาม ด้านมิติสัมพันธ์ สี่ ด้านดนตรี ห้า ด้านร่างกายและการเคลื่อนไหว หก ด้านมนุษยสัมพันธ์ เจ็ด ด้านการเข้าใจตนเอง แปด ด้านความเข้าใจธรรมชาติ เก้า ด้านการดำรงอยู่ของชีวิต ทฤษฎีการสร้างความรู้ หนึ่ง ผู้เรียนเป็นผู้สร้างความรู้จากความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งที่พบเห็นกับความรู้เดิม สอง โครงสร้างทางปัญญาเป็นการเสริมสร้างความรู้ผ่านกระบวนการทางจิตด้วยตนเอง สาม ผู้เรียนจะไม่รับข้อมูลเป็นของตัวเองทันที แต่จะแปลข้อมูลเป็นประสบการณ์ของตนเอง สี่ การเรียนรู้เกิดจากสองกระบวนการ คือการซึมซับและการปรับโครงสร้างทางปัญญา ทฤษฎีการเรียนรู้แบบร่วมมือ เป็นทฤษฎีการเรียนรู้ที่เน้นให้ผู้เรียนร่วมมือร่วมใจกันทำงาน เป็นทฤษฎีการเรียนรู้ที่เน้นให้ผู้เรียนร่วมมือร่วมใจกันทำงานกลุ่ม เพื่อศึกษาในสิ่งที่สนใจเป็นการเรียนรู้แบบสร้างปฏิสัมพันธ์ในกลุ่ม และสร้างความสัมพันธ์ภายนอกกลุ่ม ทฤษฎีการเรียนรู้จากประสบการณ์ หนึ่ง เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้ฝึกฝนทักษะการพูดหรือแสดงความคิดเห็น สอง สนับสนุนให้ผู้เรียนเคารพความคิดเห็นของกันและกัน ฝึกการอภิปราย รับฟัง พูด สนับสนุนหรือแสดงความไม่เห็นด้วยอย่างมีเหตุผล สาม ฝึกการทำหน้าที่ตามบทบาทต่างๆ ในการประชุมกลุ่ม การสรุปประเด็น การเชื่อมโยงของความรู้
สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ หนึ่ง นางสาวอัจฉรานันท์ วงศรีรัตนชัย สอง นายศรรามเกิดทอง สาม นางสาวพัชรินทร์ วรวงศ์